เราต้องสั่งครับ
เราอยู่สองใจ
อ่าโอเค พอเราเอาตัวประกับออกนะครับสิ่งที่เราจะดู
เอาเข้าไปใกล้วิดีโอไปเบิ่ง
มีอยู่สองจุด
คือเปีย
อ่ารอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งอ่านี่คือ signature ของวันนี้ จุดแรกครับที่ตัวเพลาข้อเหวี่ยงเห็นไหมครับ
ครับ
ตะกี้มันเป็นเส้นกลมๆใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้พอเราอัด
เห็นหนาคนสอนน้ำหนีกล้วยมันทายบ่ปิด
แรงขันเข้าไป ตามค่าแรงขันมาแล้วนะครับ เส้นพลาสติกมันก็จะเป็นตัวที่จะไปพยากรณ์
แปะแปะ
นะว่าเพลาข้อเหวี่ยงตัวเนี้ยมันมีช่องว่างน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่อันที่สอง เหมือนกันครับเห็นไหม
ครับ
อ่าเห็นไหมครับแบนเลยครับ
เบียดตาผมด้วย
ไหนนะครับ ในครับ
โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วเออนะเพราะฉะนั้นเราก็เอาตำแหน่งตัวนี้แหละนะครับไปเทียบกับตัว ตาราง เนี่ยที่เขาทำสเกลมาแล้ว
เทียบไหม
อ่ะดูช่องนะครับ ฝั่งที่เป็นฝั่งเนี้ย
เฮ้ย
นี่อะไรตัวย่อของอะไรหน่วยอะไร อ่าเก่งมากอันนี้หน่วย เยี่ยมนะสุดยอดครับเพราะฉะนั้นเราจะอ่านฝั่งง่ายๆก่อนครับฝั่งที่เป็นหน่วยมิลลิเมตรอ่าเราก็ทำการเทียบลองวัดดู
เอามีเนี่ยมึงอ่ะเออ
อ้าววัดเลยนี่มันมีสเกลสีแดงๆอยู่อ่าลองวางเทียบกับอันนี้
แดงๆจะ
ว่าตัวไหนที่มันใกล้เคียงกันที่สุด
พันกว่าบาทเด้อ ตัวละพันในมึง
ดูละพันได้บ่
ย่างยี่สิบ
กาวด้วย
ได้หรือเปล่า เอาลุกขึ้นมาเลยเออลุกแล้ว
ว่าอะไรครับ
ตีโนเหรอ
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
มันร้อน
อ๋อว่างก่อนได้หรอ
อ้าวพอดีไหมเนี่ย
ยัง